สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC อันเป็นที่รักและคิดถึงของยายบลสุผู้สุคน พ้อกันในช่วง บ่ายค่อยบ่ายสองละพี่น้องทั้งประเทศสวีเดน ยายบลกับพ่อใหญ่มา เฮ็ดหยังมาเอาของให้เขาคือเก่าล่ะพี่น้อง
Trafikredaktionen P4 Göteborg, då är den tidigare olyckan på E6 vid Ullevi mot ett norrgående uppklarad och samtliga körfält är åter öppna.
มาเอาของให้เขาคือเก่านั่นล่ะ พูน ทางพุ่นเป็นแม่น้ำพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่เนาะพุ่นเป็นแม่น้ำพุ่นทางพุ่น เอายายบลว่าสิอัดเทปอัดนี่แม่เดี๋ยวสักต่อไปก่อนพี่น้องมันมีเสียงเพลงจากวิทยุของพ่อใหญ่ พุ่นพุ่น พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยก็สิบ่เห็นแล้วเนาะมัน <laughs> ย้อนแสง ขึ้นทั้งหลังคาอัน ปีนเอาอัน สลิงเอาหยังก่อ เอาโซ่เอาสลิงเอาตะข่ายคุ้ม ป๊อกเก็ตบ่ให้ขยะบ่ให้ของมันหล่นเวลารถแล่นน่ะพี่น้อง เพราะว่าป๊อกเก็ตใหญ่เด้ เอาป๊อกเก็ตเป่ามาไว้เขา เอาป๊อกเก็ตเป่ามาไว้ให้เขาแล้วก็เอาของเก่าที่มันเต็มขึ้น เอาไปทิ้งเอาไปทำลายพี่น้อง เอาไปทำลายบน โรงงานบนทำลายขยะพุ่นละ นี่ล่ะพี่น้อง ยายบล ที่เปรียบเทียบแบบง่ายๆเลยนี่จังพ่อใหญ่ยายบลนี่ เรามีเงิน เรามีบ้านเรามีรถเรามีที่มีทาง มีรายได้เสริม ต่างๆแม้นเราบ่มาเฮ็ดงานตรงนี้ งานอย่างอื่นเราก็มีแต่เราก็ยังเลือกที่จะมาเฮ็ดตรงนี้นำอันใดรายได้ดีอันใดที่พอสิเฮ็ดได้เขาเจ้าก็เฮ็ดพี่น้อง เราบัดนี้เป็นหยัง บางคน เป็นหยังบางคนจังว่าบ่มี งานบ่มีเงินบ่มีรายได้บ่มี สิเอิ้นว่าจั่งใดเลยพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังน่ะแหม ชีวิตของคนมันคือจั่งบ่ ความคิดบ่เท่ากันความคิดบ่คือกันพี่น้องว่าเอา ความคิดบ่คือกันความคิดบ่เท่ากันความสามารถ ไม่เท่ากันและก็ต่างกัน บางคนบ่มีความสามารถเลย บ่มีความคิดจะสร้างสรรค์เลยก็มีพี่น้อง อาศัยแต่คนอื่นอาศัยแต่พ่อแต่แม่อาศัยแต่คนรอบข้าง ที่จะหาให้อยู่ให้กิน จังยายบลเกิดมายายบลก็มีบุญก็คือกำบังมีบุญแต่ว่ามีกำบังพี่น้อง ยายบลก็เฮ็ดได้ทุกอย่าง เฮ็ดได้ทุกอย่าง เฮ็ดงานนี่เฮ็ด ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบพี่น้อง ยายบลเฮ็ดได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ เฮ็ดได้แต่ของน้อยๆจนว่าฮอดของใหญ่ๆ ถามว่า มีความรู้ติบ่ มีแต่ความสามารถ ความสามารถมาจากไส ความสามารถ มาจากความพยายามของเฮานี่ล่ะ อันนี้มันเขาเฮ็ดอีหยังล่ะนี่ เขาเฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง มันเหมือนร้านอาหารหรือมันเหมือนอีหยังล่ะเนี่ยข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวยายบลสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องแม่นเขาเฮ็ดอีหยังกัน มันมีโต๊ะ มันมีโต๊ะมันมีระเบียงมันมี ซุ้ม ข้างในนี่ก็เป็นแบบ พี่น้องยายบลบ่เข้าใจ ก็บ่กล้าถามพ่อใหญ่เลา เขาเฮ็ดอีหยัง มันเหมือนร้านอาหาร มีเต็นท์ผ้าใบมีโต๊ะมีหยังแล้วก็ นั่นพี่น้องเบิ่งเอา ยายบลบ่กล้าถามพ่อใหญ่ ว่ามันคืออีหยังเขาเฮ็ดอีหยัง แล้วมันสิมีแบบนี่เป็นโล่งเป็นโล่งเป็นอันนั้นอยู่แบบนี้หลายหลายหลังเลยพี่น้อง ยายบลบ่กลับกล้องดอกขี้คร้านตัดต่อ ถ้าเฮาตัดกลับกล้องน่ะมันสิได้ตัดต่อเพราะว่า เฮาบ่ได้ไลฟ์สด เฮาบ่ได้ไลฟ์สดพี่น้อง เนี่ยยายบลก็แปลกใจว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง เนี่ยมีทุกอย่างเลยพี่น้อง มีรถมีลามี เป็นหลังๆหลังๆนี่ก็หลายหลัง ยายบลก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้อง จักเห็นบ่เห็นดอกวะยายบลก็ หมุนกล้องไปจั่งซั้นล่ะ พ่อใหญ่เลาก็ถอยรถถอยหน้าถอยหลังถอยเอาถอย ให้มันเข้าที่สิเอา โปเก็ตสิถอยรถเอาโปเก็ตขยะพี่น้อง บ่เห็นคน คนก็สิมีอยู่ล่ะแต่เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ข้างใน เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ข้างใน พ่อใหญ่ก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลง ยายบลเฮ็ดได้เพราะว่าหยังว่าติยายบลเฮ็ดได้เพราะว่า ยายบลมีความสามารถความสามารถแบบใดความสามารถในการทำก็คือเรียนรู้เอา พี่น้องยายบลเรียนรู้เอา นี่ล่ะยายบลเฮ็ด คลิป ลง YouTube เฮ็ดคลิปลงเพจ ลง Facebook เผยแพร่ทางโซเชียลเรื่องราวต่างๆโน่นนี่นั่น มี FC มีคนติดตามทาง YouTube ทางนั้นแล้วก็ เขาก็มีช่องทางการทำมาหากิน ยายบล เฮ็ดอาหารขายเฮ็ดน้ำพริก ทำปลาร้าบอง คือมันเป็น ความสามารถแนวถนัดของเรา มันเป็นอาหารอีสานพ่อแม่เฮาพากินพ่อแม่เฮาเฮ็ดให้กินตั้งแต่เกิด แต่น้อยจนใหญ่ เรามันเป็นอาหารอีสานที่ คนไทยอีสานหลายๆคนเกือบร้อยละ 70-80 นะคะที่กินของกินอาหารประเภทนี้ แล้วความสามารถความถนัดของเฮาก็มีในช่องทางนี้นำ ยายบลก็เรียนรู้ดัดแปลงสูตร เฮ็ดน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งขายเฮ็ดปลาร้าบอง ขาย ขายผู้ใดขายให้กับ FC คนในโซเชียลนี่แหละ ที่เขามาติดตามที่เขามารู้เขามา เป็นเพื่อน เป็น FC ในโซเชียลในช่อง YouTube ใน Facebook ต่างๆ อันนี้เขาก็ใส่โซเชียล ใส่เวลาใส่การ ดำรงชีวิต ให้มันมีคุณค่าให้มันเกิดประโยชน์ ถามมายายบลต้นทุนมาจังไดต้นทุนยายบลต่ำมากพี่น้อง ต้นทุนยายบลนี่ต่ำแฮง พ่อแม่เกิดมารับจ้างกิน พ่อแม่เกิดมาเป็นชาวนา เป็นเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติเป็นชาวนาตอนที่เพิ่น มีครอบครัวใหม่ๆมีลูกมีเต้ามียายบุญมีพี่มีน้อง พ่อแม่ก็บ่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีที่นาไม่ได้มีบ้านมีช่องเป็นของตัวเองรับจ้างกิน เกิดมา ยายบุญเกิดมา ท่ามกลางความลำบากของพ่อแม่ แต่พ่อแม่เพิ่นก็ ในเมื่อเพิ่นพร้อมที่จะมีครอบครัวมีลูกมีเต้าเพิ่นก็ เลี้ยงดูเฮามา ได้ระดับหนึ่งใหญ่มาจนป่านนี้ก็ถือว่าบุญคุณ ก็เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง มันเลือกเกิดบ่ได้ แต่เฮาใหญ่มาแล้ว เฮาก็พร้อมที่สิ สรรหาสรรสร้างชีวิตของเฮาให้มันดี แต่ด้วยต้นทุนเฮามันต่ำมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาลำบากหลายพี่น้อง ล้มลุกคลุกคลาน ล้มลุกคลุกคลานกว่าจะสำเร็จแต่ละอย่างที่เฮาเฮ็ด พี่น้องคิดเบิ่งเอาว่า ด้วยหนึ่งความ รู้นะคะความรู้เฮาบ่ได้มีเฮาบ่ได้เรียนรู้เฮาบ่ได้เรียนสูง เฮาบ่ได้มีคนสอน เฮาก็เลยลองผิดลองถูก ใช้ชีวิตมา แบบผิดๆถูกๆแต่เฮาผิดไปแล้วเฮาก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ โดยที่เฮาคิดว่ามันยังบ่สาย ยายบลก็คิดว่ามันยังบ่สาย ยายบลก็ล้มลุกคลุกคลานมาใช้ชีวิตผิดพลาดมาก็เยอะแยะ มีครอบครัวคิดว่าตัวเองพร้อมมันบ่ใช่ ใหญ่มาเป็นสาวมีความฮัก มีผู้บ่าวมาจีบ ตอนนั้นก็บ่คิดหยังก็คิดมีแต่ว่าอยากสมหวังอยากมีความสุขกับคนที่เฮาฮัก ก็มี แล้วก็มีลูก ก็อยากมีลูก อยากมีลูกเป็นพยานรักอยากมีลูกให้ ครอบครัวสมบูรณ์แบบ แต่หารู้ไหมว่าตัวเองกำลังจะ เฮ็ดให้ตัวเองตกนรก อันนั้นก็คือเฮาเรียนผิดมาพี่น้อง เราไม่มีอะไรเลยเราไม่ได้สมบูรณ์แบบเฮาบ่ได้มีเงินมีทอง เพียบพร้อมที่จะมีลูก พอเฮามีลูก เฮาก็ทิ้งลูกทิ้งเต้าให้พ่อให้แม่เลี้ยง เฮาก็ไปหาเงินหาทองส่งเสียให้เพิ่นกินส่งเสียให้ลูก ล้มลุกคลุกคลานมา แต่ก็บ่เคยท้อบ่เคยถอยท้อแม่นสิท้อได้ก็บ่ถอย50กว่าปี50กว่าฝน50กว่าหนาวนะคะพี่น้อง ให้ยายบลเว้าแหน่เถาะให้ยายบลเว้าเรื่องราวชีวิตแหน่เถาะ บ่ได้เว้าให้ผู้ใดดอกบ่ได้เว้าให้คนอื่นเว้าให้ตัวเองนี่ล่ะ เปรียบเทียบตัวเองนี่ล่ะพี่น้อง เปรียบเทียบตัวเองล่ะให้ฟังมาเป็นหยังบางคนถึงคิดว่า ตัวเองเกิดมาเราบ่เพียบพร้อมบ่มีหยังต้นทุนต่ำ เราบ่อยากเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดบ่สร้าง มันบ่แม่น แม่นบ่พี่น้องว่ายายบลนี่ เอาตัวเองเอาชีวิตของตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานให้ตัวเองแล้วก็ให้อีกหลายคน อีกหลายคนที่คิดว่าตัวเองเกิดมาแล้วบ่เพียบพร้อมต้นทุนทำพ่อแม่บ่ร่ำบ่รวยแล้วท้อแท้บ่อยากเฮ็ดหยังมันบ่แม่น ยายบลนี่สู้สู้อีหลีพี่น้องสู้จนทุกมื้อนี้ ถามว่า ในชีวิตอยู่มีความสุขบ่ มีบางครั้งมันก็มีสุขบางครั้งมันก็มีทุกข์คลุกเคล้ากันไปคือเก่าพี่น้องมันก็ ปะปนกันอยู่ในนั่นล่ะ มันมีของคู่กันทุกอย่าง มีล้มก็มีลุก มีนอนก็มีตื่นมีเกิดก็มีตาย ทุกอย่างมันเป็นของคู่กันเด้พี่น้องมันเป็นของคู่กันเด้เจ้าสิคิดว่าเจ้า บ่เคยลำบากบ่เคยทุกข์บ่เคยยาก มันก็ต้องมีจักอย่างหนึ่งหรือจักเทื่อหนึ่งล่ะเจ้า มีความทุกข์มีความลำบาก คนเฮาลำบากบางคนก็ลำบาก กาย แต่เขามีความสุขใจทั้งใจเขาบ่ได้ลำบากแต่บางคน ลำบากใจแต่ว่ากายนี่ไม่ได้ลำบากคุณไม่ได้ทำอะไร คุณเกิดมาอยู่บนกองเงินกองทอง พ่อแม่ร่ำรวย อยากเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้ก็มีอยู่มีกินแต่ว่าเจ้าลำบากใจ ก็สิมีปัญหาเรื่องราวอื่นๆมันลำบากใจ มันคนเฮาน่ะมันบ่ได้สมบูรณ์แบบเพียบพร้อม 100% ทุกอย่างพี่น้อง ยายบลสิเว้าแบบนี้ล่ะคือสิเว้าแบบ ระบายอะระบายความต่างๆน่ะ เป็นหยังยายบลก็จัง ดิ้นรนแล้วก็ อยู่ได้จนถึงซุมื้อนี้ บางครั้งยายบลก็อยากให้ เอาชีวิตของยายบลไปเป็นแบบอย่างว่า เราเป็นผู้หญิงโตผู้เดียวเป็นผู้หญิงโตน้อยๆแค่เนี่ย ก็ยังดิ้นรนต่อสู้มาได้จนป่านนี้ จาก เกิดจากดินไม่คิดว่าจะได้บินสู่ท้องฟ้าบินขึ้นเทิงฟ้าขึ้นเครื่องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาฮอดเมืองนอกเมืองนายายบลก็ยังได้บิน นะคะพี่น้อง ก็ยังได้บินไปบินมาข้ามน้ำข้ามทะเล จากขี้ดินขึ้นสู่ท้องฟ้า เราถามมาเป็นจั่งใดชีวิตมีความสุขบ่ โดยลำพังโดยส่วนตัวของยายบลเองยายบลมีความสุข ไม่เคยมีปัญหาอะไร พี่น้องแต่ปัญหา ที่เฮ็ดให้ยายบล ท้อ แต่ก็บ่มีความสุขก็คือคนรอบข้าง คนรอบข้างกับคนในครอบครัวคนญาติพี่น้องลูกหลานนู่นนี่นั่นของยายบลเอง นะคะที่ เฮ็ดให้เฮามีความทุกข์ มันเหมือนกับว่าเขาเกิดมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบญาติพี่น้องลูกหลาน มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรจองยายบลเอาเว้าเท่าใดมันก็บ่จบเลยพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ยายบลเมื่อยบางครั้งยายบลก็เมื่อยแต่ก็อยากหยิบยกทุกๆอย่างขึ้นมาพูดขึ้นมาระบายให้กับเพื่อนๆได้ฟัง บ่อยากให้คิดว่าตัวเองอ่ะด้อยโอกาสหรือท้อหรือหยังจั่งซี้ ก็ท้อล่ะพี่น้องพูดถึงว่าก็ท้อแหละแต่เฮาก็ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปซะก่อนเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเอาไว้คลิปหน้า จังมาเว้ามาจาจังมาจ่มให้กันฟังใหม่พี่น้อง